ให้มาครับ จังหวะนี้สวย โรนัลโดให้มาครับ คูตินโยแทงดูหาช่องดีเหลือเกินครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะการวิ่งทำทางของพี่แกนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับเปาโล DYBALA ครับ
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็สู่ channel pun1818 Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวเปาโล DYBALA กันครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้แจกฟรีนะครับ แล้วก็ค่าพลังเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าตันอยู่ที่ 97 นะครับ ค่าพลังด้านในเนี่ยก็จะเห็นได้จาก ball control 96 นะครับ dribbling 95 ปั่นโค้งยัง 93 นะครับ และที่สำคัญ balance 98 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่พลิ้วมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ จบสกอร์ก็ดีด้วยนะครับ แต่ว่าค่าพลังแฝงภายในเนี่ยไม่มีเกี่ยวกับการยิงสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเป็น first time shot อย่างเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการเล่นท่าแล้วก็ยังไงเนี่ยไปดูกันในเกมดีกว่าครับ คูตี้มา ให้ลูกนี้ครับ วิ่งไปแล้วครับ DYBALA สวยครับ เติมขึ้นไปตรงกลางนะครับ ลูกนี้จะจ่ายไป และสกัดไปได้ก่อน DYBALA เนี่ยดูครับพลิ้วมากๆเลยนะครับ ผมสามารถพลิกหรือว่าเล่นโยกอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากตัวธรรมดามากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดยที่มันเป็น Club Collection ตัวนี้เนี่ยค่าพลังมันก็จะสูงมากเลยนะครับทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ รวมไปถึงการหาช่องที่โดดเด่นมากสำหรับ DYBALA หาช่องได้ดีจริงๆนะตัวนี้วิ่งทำทางอยู่ตลอดทั้งเกมเลยนะครับ stamina ก็อยู่ที่ 86 ก็เรียกได้ว่าพอเหมาะพอควรแหละ เหนื่อยยากเนี่ยสามารถพลิกบังบอลแล้วก็ยิงได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยโอ้โห คนที่ชอบใช้กองหน้าที่ตัวเล็กเนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ ที่ชอบพวกเอ็มบัปเป้ตอเรสไงเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะมันหาช่องดีแล้วก็ยิงคมนะครับ โดยเฉพาะความเร็วก็มีเหมือนกันครับจังหวะนี้ให้มาครับ แล้วก็ชิงหนึ่งทีแล้วน่าจะหลุดแล้วครับ ลูกนี้ DYBALA จะยิงช้าไปหน่อยครับเอายังไงตัดได้ครับโรนัลโดให้มาแล้วเปิดดูมันวิ่งเติมขึ้นไปเองเลยนะครับ สามารถชิ่งสวยเลยลูกเมื่อกี้ถือว่าเป็นลูกที่สวยอีกลูกหนึ่งเลยนะจังหวะการวิ่งสอดมายิงนี่ถือว่าทำได้ดีครับดูครับโรนัลโดให้มาโรนัลโดชิ่งต่อ DYBALA วิ่งตามช่องแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างสวยงามครับ มาอีกทีครับ ชี้ขึ้นมา หมุนได้ครับ เล่นท่าได้แบบสบายนะครับ โยกหลบอะไรอย่างนี้คือพลิ้วไปหมดครับ เพราะว่า ball control สูงมาก แล้วก็ ในส่วนของ balance ดีมากๆนะครับ 98 ถือว่าสุดยอดจริงๆนะในการเล่นท่าอะไรแบบนี้ DYBALA หมุนหลบผ่านมา 2 คนครับ แล้วจังหวะนี้จะดึงอีกทีหนึ่งไปติดนะครับโห เสียดาย ท่าเยอะจริงๆนะตัวนี้ท่าเยอะจริงๆ แล้วก็นิดนึงนะครับสำหรับ DYBALA ที่ ตำแหน่งเนี่ยเป็น SS นะครับ ถ้าเกิดนำมายืน CF เนี่ยจะอยู่ที่ 93 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ค่าพลังเยอะๆเนี่ยก็ยืนเป็น SS ไว้นะครับ โดยเฉพาะแผนที่เป็นหน้าคู่หรือว่าเอาไปยืนริมเส้นที่ในสูตร 4-3-3 นะครับ ก็จะเติมขึ้นมายิงตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดเป็นแผนที่เป็น Attack Area Center นะครับ ก็จะเหมาะมากๆสำหรับ DYBALA นะในการสอดขึ้นมายิง หรือ CAM ก็ดีครับ ตัวนี้เนี่ยเล่น AF ได้อยู่แล้วนะครับ กลางตัวรุกเนี่ยคอยเติมคอยยิงคอยจ่ายบอล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้มันก็พลิ้วมากๆเลยเนาะ ก็สามารถเล่นอะไรได้เยอะนะครับในตำแหน่ง AMF มา แทงลูกนี้แล้วหาช่องดีจริงๆนะเนี่ยผมก็ติดใจอยู่ในจังหวะหาช่องของ DYBALA เขานะ พาไปชมจังหวะการหาช่องสวยๆครับ จะเห็นได้ว่ามีจังหวะการหาช่องสวยๆเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับ DYBALA และสามารถเลี้ยงไปเองได้ด้วยครับด้วยท่าที่มีเยอะมากนะครับ แล้วก็แน่นอนเลยครับความเร็วของพี่แกสูงมากๆนะครับแต่เรามาดูข้อเสียของพี่แกบ้างดีกว่านะครับในส่วนของข้อเสียของ DYBALA นั้นมีพลังจบสกอร์อยู่ที่ 92 นะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้คมอะไรมากมาย ถ้าเกิดจังหวะเนี่ยมันยากหรือว่ามุมมันแคบเขาก็จะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาหนัดซ้ายนะครับพยายามยิงให้เข้าซ้ายเข้าไว้นะจังหวะยิงไกลหรือว่า ที่ต้องใช้พลังการยิงมากๆเนี่ย ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพลังการยิงก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ หลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์แบบใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องเป็นลูกที่ไม่ค่อยยากมากด้วยนะครับ เพราะว่า พี่แกเนี่ยก็ไม่ได้คมอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับ DYBALA นี่ มีหลายจังหวะนะครับที่ให้เห็นพลาดกันบ่อยๆนะ แต่จังหวะลูกปั่นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขายิงได้ดีนะ ผมเล่นมาหลายตาก็เห็นว่าลูกปั่นยิงได้ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับ DYBALA แต่จังหวะที่ต้องยิงเต็มข้ออะไรอย่างนี้จะพลาดซะส่วนใหญ่นะ เหมือนว่าพลังการยิงมันน้อยด้วยนะครับ ข้อเสียหลักๆอีกอันนึงเลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของขนาดตัวที่เบียดไม่ค่อยดี แต่จริงๆแล้วเนี่ย DYBALA ก็จะมีค่าพลังทดแทนนะครับ ในส่วนของ ball control แล้วก็ dribbling สามารถทำให้พลิกบอลได้อย่างดีนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยก็สามารถใช้บังบอลจากกองหลังนะครับ เวลาพักบอลได้เหมือนกันนะครับ ถึง DYBALA จะไม่ได้รูปร่างใหญ่แต่สามารถพลิกบอลได้นะครับ จากค่าพลังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ นั่นก็คือ dribbling ball control แล้วก็ balance นั่นเองครับ ในส่วนของเปาโล DYBALA เนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ